เรียกว่าสาวไทยเราจัดเต็มระบบกันจริงๆครับกับการเปิดรายชื่อ 14 คนแรกในการลุยศึกเนชั่นลีกสัปดาห์ที่ 1 ที่ประเทศบราซิลครับก็ทำเอาสะเทือนถึงยุโรปกันเลยทีเดียวถึงขั้นแฟนๆของตุรกีเนี่ยออกมาเม้นเลยครับว่าจัดเต็มระบบเหลือเกินขาดเพียงแค่อัจฉราพรเป็นคนเดียวเรียกว่าโด่งดังข้ามทวีปกันเลยทีเดียวครับทางฝั่งของตุรกีเนี่ยพูดถึงเป็นอย่างมากโอลิมปิกยังไม่ไกลเกินเอื้อมยังมีโอกาสอยู่สำหรับสาวไทยเราถึงแม้ว่าจะเป็นโอกาสเล็กๆแต่ขนาดฝั่งยุโรปอย่างตุรกีเนี่ยก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าเรายังมีโอกาสในการไปเล่นโอลิมปิกเกมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลไทยและที่ขาดไม่ได้เลยครับแอดก็มีอาการอัปเดตของอัจฉราพรล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตอาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาแนะนำวิธีรับมือกับคู่แข่งอย่างอเมริกาเป็นคู่แข่งที่หินมากๆซึ่งทั้งหมดจะเป็นยังไงครับมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลย
ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับหากใครสนใจ YouTube Premium พิเศษเพียง59 บาทต่อเดือนเท่านั้น
และเป็นของแท้ 100% ด้วยนะครับเป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube
หากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับหรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์
เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสาวไทยเราที่จะเริ่มแข่งขันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอีกเพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้นที่สาวไทยเราเนี่ยจะเล่นสัปดาห์แรกครับในประเทศบราซิลเจอกับคู่แข่งอย่างสหรัฐอเมริกาเป็นเกมแรกเลยนะครับเป็นงานหินมากๆซึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่สำคัญเลยเพราะจะได้ไปโอลิมปิกหรือไม่ได้ไปสัปดาห์แรกมีผลมากครับโดยเราก็จะเจอทั้งสหรัฐอเมริกาเซอร์เบียแคนาดาและก็เกาหลีใต้นะครับโดยล่าสุดครับรายชื่อก็ออกมาแล้วครับกับรายชื่อ 14 คนที่จัดเต็มระบบเหลือเกินในการลุยศึกเนชั่นลีกสัปดาห์แรกสมาคมเนี่ยก็ได้ประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับโดยคนแรกเนี่ยเป็นวิภาวีสีทองครับในตำแหน่งหัวเสาแล้วก็มีคนที่2เป็นปิยนุชแป้นน้อยคนที่3เป็นบอลพันธ์ครับตัวเซตคนที่4เป็นดลพรครับคนที่5เป็นทัดดาวซึ่งเป็นกัปตันทีมนะครับคนที่6เนี่ยเป็นศศิภาพรครับคนที่7หัตถยาคนที่8นันทิชาคนที่9เป็นพิมพิชากกกรำคนที่10เนี่ยชัชชุอรครับ11สุภัตตาไพโรจน์คนที่12เป็นธนชาสุขสดคนที่13เป็นวิมลรัตน์และคนที่14เป็นจรัสพรบรรดาศักดิ์นี่ก็เป็น14รายชื่อของสาวไทยเราครับที่ทำเอาฝั่งตุรกีฝั่งยุโรปเนี่ยถึงกับออกมาทึ่งกันเลยครับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายครับว่าสาวไทยเราชุดนี้เป็นชุดที่ผสมผสานกันเลยระหว่างดาวรุ่งกับผู้เล่นชุดหลักแต่ไม่มีอัจฉราพรเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับโดยทีมสาวไทยเรานั้นครับจะเดินทางไปยังประเทศบราซิลในวันที่12พฤษภาคมโดยสายการบินเอมิเรตจากนั้นก็จะต่อเครื่องครับไปสู่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลซึ่งกำหนดการเนี่ยจะเดินทางถึงประเทศบราซิลในวันที่12พฤษภาคม ตามเวลาท้องถิ่นนะครับซึ่งทางบราซิลเองก็ช้ากว่าเวลาไทยถึง10 ชั่วโมงเลยทีเดียวแฟนๆเองงานนี้ก็ต้องตื่นดูดึกหน่อยแล้วครับตี 3แข่งแต่ละแมตช์เนี่ยเป็นเวลาตี 3นะครับตี 3:30นะเกมแรกส่วนเกมที่2เนี่ยก็แข่งเวลาเที่ยงคืนเกมที่3ก็แข่งเวลา 7 โมงเช้าครับอันนี้ก็โอเคหน่อยและเกมที่4เกมสุดท้ายเนี่ยก็เจอกับเกาหลีใต้แข่งเวลาตี 3:30เหมือนเดิมโอ้โหแต่ละแมตช์ถือว่าเป็นการแข่งขันที่น่าจะทางตารอดูกันแบบดึกแบบดื่นเลยครับแฟนๆชาวไทยแต่ถ้าไม่อยากตื่นมาดูดึกก็รอชมทางช่องเซียนสนามของเราได้เลยนะครับเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับหลังจากที่ทางสาวไทยเราประกาศรายชื่อ 14 คนแรกออกมาแบบนี้ฝั่งตุรกีเองก็ไม่รอช้าครับตีข่าวใหญ่พาดหัวตัวใหญ่เลยบอกว่าสาวไทยเรานั้นประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแมตช์แรกจะเจอกับอเมริการวมถึงเซอร์เบียแคนาดาและก็เกาหลีใต้ซึ่งแฟนตุรกีเห็นแบบนี้ครับก็ประหลาดใจนะว่าทำไมไม่มีชื่ออัชราพรคงยศเพราะอย่างที่แอดบอกครับข่าวเนี่ยยังไม่ได้ออกไปเลยว่าอัชราพรมีอาการบาดเจ็บเหมือนมีแค่ไทยเราเท่านั้นนะที่รู้หรือว่ามีแค่เอเชียส่วนทางยุโรปเนี่ยเขาก็รอประกาศรายชื่อ 14 คนแรกนั่นแหละครับการประกาศมาก็ไม่มีชื่ออัชราพรคงยศก็ไม่ฝั่งของตุรกีเนี่ยออกมาสงสัยครับว่าอัชราพรไปไหนหรือบางเม้นเนี่ยก็ไม่เกี่ยวเลยครับบางเม้นก็บอกว่าเนี่ยแหละประเทศไทยอาจจะชนะอเมริกาก็ได้นะเพราะพวกเขาเคยทำได้แล้วในหนก่อนๆมีแฟนตุรกีเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะพอสมควรเลยครับซึ่งแอดก็นำคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิปนี้ด้วยนะครับโดยคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาก็สงสัยครับเขาบอกว่าเอ้าไม่มีอัชราพรหรอมีใครรู้บ้างว่าทำไม อัชราพรบาดเจ็บใช่ไหมบาดเจ็บครับคือบาดเจ็บแล้วเช็คฟิตไม่ทันสำหรับอัชราพรนะครับก็ต้องส่งน้องๆที่มีความฟิตหรือว่าผู้เล่นที่มีความฟิตคนอื่นลงไปแทนส่วนอีกเม็ดหนึ่งครับเขาบอกว่าทีมไทยแลนด์เนี่ยสามารถทำให้ทุกคนช็อกได้นะพวกเขามีพลังในการเอาชนะอยู่แล้วในการเจอกับอเมริกาพวกเขาจะทำให้เป็นงานยากสำหรับคู่แข่งเกมของเอเชียนั้นมันยากอยู่แล้วแต่ถ้าไทยเอาชนะพวกเขาได้ 3-2 ก็ไม่เป็นไรเนี่ยครับเมนนี้ก็หวังนะครับว่าให้ไทยเราเนี่ยสู้กับอเมริกาได้แบบสูสีอย่างน้อยชนะ 3-2 หรือว่าแพ้ 3-2 ก็ยังไม่มีอะไรเสียหายในเกมแรกนะครับแต่ขออย่างเดียวอย่าแพ้ 3-0 กับอเมริกาเพราะการที่เราแพ้ 3-0 ตั้งแต่เกมแรกเนี่ยโอ้โหจะทำให้จิตใจของนักกีฬาหรือว่าความมั่นใจเนี่ยลดลงนะครับแมตช์แรกถ้าเปิดหัวได้ดีโอกาสที่เราจะไปโอลิมปิกก็ยังมีอยู่นะครับส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าพวกเขาไทยแลนด์จะสามารถคว้าแชมป์ได้ส่วนนั้นที่เหลือนั้นยังไม่แน่นอนอย่างยิ่งและฉันก็หวังว่าพวกเขาเนี่ยจะทำได้ในทัวร์นาเมนต์เนชั่นลีกทัวร์นาเมนต์นี้เมนต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยยอดเยี่ยมมากพรพรรณสามารถนำความรู้สึกดีๆความน่ารักและก็แง่บวกมาสู่ทุกเกมเสมอเมนนี้ก็ชื่นชมบอลพันธ์ครับอีกเมนหนึ่งเขาบอกว่า นักกีฬาเพียงคนเดียวในภาพที่ฉันชอบก็คือพรพรรณเมนต่อมาก็บอกว่าฉันชอบพรพรรณมากฉันคิดว่าประเทศไทยกำลังทำได้ดีและสมควรต้องมีตัวเซตที่ดีแบบเธอ เมนต่อมาก็บอกว่าฉันคิดว่าทีมไทยยังมีโอกาสลุ้นที่จะได้ไปโอลิมปิกในเงื่อนไขของพวกเขาจะต้องทำงานอันยอดเยี่ยมและก็ลุ้นให้ทีมอย่างเนเธอร์แลนด์แพ้มากกว่านี้จริงครับคือที่ลุ้นหนักๆเลยก็ต้องลุ้นให้เนเธอร์แลนด์นี่แหละครับให้ ranking ของเขานั้นลดต่ำลงมาเพราะว่าเนเธอร์แลนด์เป็นทีมที่เราน่าจะเข้าใกล้อันดับ10มากที่สุดแล้วครับห่างกันเนี่ย60กว่าคะแนนเลยการที่เราจะไปติด top 10ได้เราก็ต้องชนะให้มากๆแล้วก็ต้องชนะขาดด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็ต้องลุ้นให้เนเธอร์แลนด์แพ้แบบขาดเหมือนกันลุ้น2ต่อเลยเดียวสำหรับสาวไทยเราการไปถึง top 10 ของโลกได้นั้นเป็นเรื่องที่ยากมากห่างกันถึง65คะแนนแต่ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับสาวไทยเราอยู่แล้วนะครับมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องราวนี้แอดก็จะมาอัปเดตอาการล่าสุดของอัชราพรที่เจ้าตัวออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บแล้วนะครับหลังจากไม่มีชื่อร่วมทีมในสัปดาห์แรกถามว่าส่งผลไหมส่งผลหนักมากครับการที่มีอัชราพรนั้นหัวเสาก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นในการตีแต่การที่ไม่มีเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญด้วยนะครับคือไทยเราเนี่ยต้องเก็บคะแนนให้มากที่สุดแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ไม่มีอัชราพรในสัปดาห์แรกเพราะว่ามีอาการป่วยฟื้นร่างกายไม่ทันครับซึ่งก็คาดว่าจะกลับมาในสนามที่2และก็สนามที่3น่าจะพร้อมแบบ 100% โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บครับพร้อมกับเผยจุดแข็งและก็จุดอ่อนและวิธีรับมือกับทีมอย่างสหรัฐอเมริกาคู่แข่งเกมแรกของสาวไทยเราโดยตอนนี้เนี่ยอัชราพรก็บอกว่าร่างกายกำลังดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็กำลังทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมาเร็วที่สุดเพื่อให้กลับมาช่วยทีมให้ได้เร็วในสนามที่2และก็สนามที่3ในระหว่างนี้เนี่ยก็พยายามทำร่างกายเรียกความแข็งแรงความทนทานและก็พละกำลังให้มันฟื้นตัวได้ไวมากยิ่งขึ้นครับเพราะยังมีเวลาอีกประมาณ3สัปดาห์ก่อนที่จะเริ่มในสนามที่2ซึ่งก็จะทำร่างกายให้พร้อมมากที่สุดเพราะว่าเจ้าตัวเองก็อยากเล่นรายการนี้มากๆและก็ยังออกมาพูดถึงครั้งแรกในลีกญี่ปุ่นด้วยนะครับคืออัชราพรเนี่ยบอกว่าการเล่นในญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ยพอได้แชมป์ปั๊บมันก็เป็นรางวัลของการออกไปเล่นต่างแดนพอได้แชมป์ลีกเนี่ยก็รู้สึกคุ้มที่จะกล้าออกมาจาก safe zone ซึ่งก็ยังพูดถึงสหรัฐอเมริกาครับคู่แข่งคนสำคัญเลยเธอบอกว่าสหรัฐเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งและก็เร็วมากเสิร์ฟก็ดีถ้าอยากเก็บแต้มให้ได้เนี่ยทีมก็ต้องเตรียมพร้อมกับการรับบอลแรงๆทั้งการเสิร์ฟและก็การบุกสหรัฐเป็นทีมที่ระบบดีมากต้องสู้อย่างเดียวมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของอัชราพรคงยศครับที่มาบอกอาการป่วยและก็วิธีการรับมือกับสหรัฐอเมริกาแน่นอนครับการบาดเจ็บของอัชราพรนั้นส่งผลสำคัญมากเลยเพราะอย่างที่ทุกท่านทราบกันใน VNL ปีที่แล้วเนี่ยอัชราพรมีส่วนสำคัญมากในเกมที่เราพบกับอิตาลีถ้าเกิดว่าเกมนั้นอัชราพรไม่บาดเจ็บเราน่าจะปาดชนะได้ครับแต่พออัชราพรบาดเจ็บปั๊บเรากลับมาแพ้อิตาลีทันที3-2 ตอนนั้นเนี่ยแอดก็ดูนะแล้วก็เชียร์รู้สึกว่าอัชราพรจะเป็นตัวที่เด็ดที่ขาดในเกมนั้นเลยแต่ว่าการขาดอัชราพรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีตัวแทนนะครับก็ยังมีวิภาวี ที่โดดเด่นขึ้นมาในปีนี้พาฮุนไดคว้าแชมป์ลีกได้ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ทางเกาหลีทางทีมฮุนไดเองเลือกต่อสัญญาเป็นปีที่2นะครับแล้วเลือกแบบไม่ลังเลด้วยนะซึ่งการที่วิภาวีเนี่ยฟอร์มก้าวกระโดดฟอร์มดีมาแบบนี้ก็น่าจะทำให้ทีมไทยเรามีการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นครับเพราะเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวตีที่สำคัญตีหนักตีแรงเหมือนกันและข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นข่าวดีมากๆเลยที่การไปโอลิมปิกของสาวไทยเรานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแต่ว่าเรื่องที่สำคัญกว่านั้นก็คือการจับสลากแบ่งสายโอลิมปิกจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับโอ้โหอันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าการจับสลากแบ่งสายในการแข่งขันโอลิมปิกนั้นจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยก่อนที่จะเริ่มในลีกรอบสุดท้าย 1-2 วันนะครับจะจับสลากแบ่งสายในการแข่งขันโอลิมปิกซะก่อนโอ้โหเรื่องราวนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างช็อกวงการเหมือนกันนะที่อะไรๆก็โยนไม่ไทยเราครับนั่นก็หมายความว่าไทยเรานั้นมีศักยภาพมากพอที่จะจัดการแข่งขันระดับโลกได้อย่างในชลีกรอบท้ายเราก็จัดแม้แต่การจับฉลากแบ่งสายโอลิมปิกเราก็จัดนะครับซึ่งถ้าไทยเราได้ไปเข้าร่วมโอลิมปิกนั้นแอดไม่อยากจะคิดว่าสนามจะแตกขนาดไหนอันนี้ก็ต้องรอลุ้นรอตามกันนะครับตอนนี้เนี่ยข่าวหลายๆสำนักเนี่ยก็ยังไม่ออกนะครับเพราะว่าทางวอลเลย์บอลเวิลด์เองก็จะมีการประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งแจ้งให้ทราบกันก่อนครับงานนี้ก็ต้องมาลุ้นกับสาวไทยเราให้เข้าร่วมโอลิมปิกให้ได้แล้วการจับสลากแบ่งสายจะเป็นการจับสลากที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับยังไงก็รอติดตามกันกับสาวไทยของเราเอาละครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย